แขกรายเช้านี้คนบอกไปสัตวแพทย์ดรพิเชษฐ์ุริยะจิตรานะครับประธานกรรมการบษษษษาริษัทอโคอรุณสวัสดนะครับสวัสดีค่ะต้องขอเอนนิดนึงคุณผู้ชมว่าเรื่องของเข่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่จริงเราได้คุยเรื่องนี้มาเป็นเดือนไม่ใช่สิเป็นปีที่ทำไปแล้วมันเป็นสิ่งที่บางคนบอกว่าอ๋อแค่เป็นก็กินยาหรือว่าแค่เป็นก็เดินเหินแบบนี้หรือออกกำลังกายท่านี้แต่ไอ้ที่มาที่ไปคุณต้องเข้าใจก่อนว่า มันคืออะไรก่อนที่คุณจะมาหาวิธีแก้นะครับซึ่งผู้ที่เข่าเสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุมากเนี่เรามีเวลาประมาณ78ดแปดนาทีขอเวลาคุณผู้ชมประมาณ7จ็ดแปดนาทีด้วยกันแล้วเราพยายามที่จะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลย,ยนะครับเอาแบบง่ายที่สุดเลยมันเกิดจากอะไรการ,รก็ใช้ใช้งานเยอะเกินไปนะ,ะใชะ้ใช้มากเกินไปหนักเกินไปแล้วก็เสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกคนนะครับอายุเยอะก็เสื่อมยกเว้นคุณวุฒิ ยืนทอดก,กระทะทุกวันอาจจะไม่เสื่อมก็ได้ <S <S <า>ยืนทอดกระทะ <S <S กระทะเม,มื่อกี้อาจารย์บอกว่าก,กระทะเป็นยังไงบ้างกระทะม, <S <S <า>มันดีทั้งใจเลยยืนก็เสื่อมครับอาจารย์ค่ะขอถามหน่อยว่าคนอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเสื่อมก็สี่สิบขึ้นไปนะฮะถ้าผ่านวัยทองก็จะเป็นมากหน่อยผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายนะครับแล้วจริงจริงไอ้เสื่อมที่ทําให้ทรมานก็คือว่ากระดูกอ่อนที่เป็นข้อต่อ โดยวางข้อต่อสองข้อเนี่ยมันเสื่อมไปและกระดูกเริ่มขัดกันนะครับซึ่งเป็นทุกคนต้องเป็นแน่นอนใช่ครับไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ถูกไหมฮะยกกระดูกเสื่อมอาจจะเจ็บไม่เจ็บแค่นั้นเองค่ะแล้วอย่างนี้เรามีวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดผ่านมาก็ใช้ยานะครับใช้ยาแล้วก็ฉีดหลอดเลือนเข้าข้อเข่าฉีดยาเข้าไปที่ข้อเข่าด้วยหรและในที่สุดถ้ามันไม่หายมันก็ต้องใช้วิธีการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเข่า เป็นเขาเจอใหา่หลายท่านเลยที่ผ่านการผ่าตัดมาเยอะมากเลยนะแต่อยากรู้ว่าก่อนจะถึง40เนี่ยคือ40เนี่ยเป็นตัววัดแล้วว่าถึงแน่ๆว่าข้อเข่าจะเริ่มเสื่อมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย20 3สิบสามสิเลยการใช้งานเยอะๆมันก็คือส่งผลให้ว่าคนนี้จะเป็นแน่นอนครับคนที่ออกกำลังกายมากกว่าคนอื่นเนี่ยมากเกินไปก็มีโอกาสยายาย่าสุ่มไปไงโอ้อะไรวะคนเต้นสุ่มยว ท่าเดียวตลอดอ๋อนั่งท่าเดียวตลอดอ๋อนั่งท่าเดียวตลอดไม่เปลี่ยนอาจารย์คะขอถามนิดนึงสมมติว่าถ้าเรานั่งคัสมาธินานๆอาจจะไม่ที่นานมากแล้วพอยืดอ้อ๊ยเจ็บใช่ครับแล้วพอยืดนานๆอ้อยต้องงออ้ยเจ็บอย่างเงี้ยเป็นไหมคะใช่ครับอ๋อยืดขึ้นมาก็จะลามไปเรื่อยๆสมมติว่าถ้านั่งแบบงอขาแบบไม่ได้นานมากเลยนะสักระยะหนึ่งมันง้างยาก่าอาจารย์มันต้องค่อยๆน่าอนการเริ่มแล้วครับ เอาแล้วควรจะยังไงคะอาจารย์ชีวิตประจำวันเราควรจะยังไงสลับครับมันจะเจ็บที่เข่าเลยใช่ไหมที่เข่าอผมแล้วมันก็จะว่าขาปวดหรือเข่าเลยมันก็จะมีอาการบวมร้อนแรงโอ้ยนี่ไม่เคยเจอนอนแรงขึ้นมาอาจารย์รบกวนแนะนําพวกเราหน่อยได้ไหมคะว่าชีวิตประจาวันเราควรจะใช้เข่ายังไงให้ถูกต้องอะคะก็อย่าให้มากเกินไปอย่าใบอย่าให้มากเกินไปผมว่าเป็นมากเกินไปนี่คือยังไงก็อย่าใช้ท่าเดียวกันใช้โหมดมากเกินไปนะครับ ก็เวลาที่พอเริ่มรู้สึกว่าเมื่อยก็ก็หยุดพักนะครับก็เปลี่ยนแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเราสามารถที่จะดูแลข้อเข่าได้ถ้าเรารู้ต้นเหตุขึ้นาเกิดขึ้นจากอะไรก็อย่างที่ว่าที่มันปวดก็เพราะว่าข้อไอ้ระหว่างสองข้อเนี่ยมันมีกระดูกอ่อนที่เหมือนกับฟองน้ําคอยซับการขัดกันอยู่แล้วเมื่อมันเสื่อมมันก็จะมีปัญหานะครับทีนี้ วิธีการที่เราพูดถึงเมาาื่อตะคีนี้ก็เป็นวิธีการรักษาปลายเหตุวิธีการรักษาต้นเหตุก็คือใช้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาให้มันสมดุลแล้วร่างกายของเราจะดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองอนะครับวิธีการที่เราทําก็คือ เราใช้สารสกัดจากมงคุกมาดำถั่วเหลืองฝรังร่งโบโบบกอาหารทั้งนั้นครับแต่และตัวนี่มีองค์ประกอบซึ่งสามารถไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวแล้วก็สร้างภุมมกันให้เรารแล้วก็ทําให้มีกระดูกอ่อนเกิดขึ้นแล้วก็ลดอาการปวดตรงนั้นด้วยะะกระดูกอ่อนจะช่วยแล้วอย่างนี้เกิดเราเริ่มมีอาการแล้วเราเราสร้างภูุ่มทันไหมคะทันครับแก้ไขได้ครับเราลองมาดูลองมาดูภาพภาพหน่อยนะครับภาพที่จะเห็นชัดๆนะฮะ คือเป็นคนที่คนที่รักษากับปะจานใช่ไหมคะเราไม่เรียกว่ารักษาแล้วกันนะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งใช้รับประทานนะครับคนที่หนึ่งสุดจะเป็นคุณเยาวภาเลยไหมฮะก่อนก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะครับโอเคที่ผ่านมาก็คงจะถามว่าแล้วแล้วถ้าหากว่าเราใช้วิธีการนี้แล้วมันจะหายไปมากไหมห้ืแค่ไหนที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆเดือนจะมีคนใช้เพิ่มขึ้นเป็นพันๆคนสองสามปีที่ผ่านมาผมว่าเป็นหมื่นเรามาดูลองดูข้อ คนที่เขาเข้ามานะครับครับวันนี้เป็นวันที่เราเรวมพลคนเคยเป่าขวดคนเคยเป่าขวดคืออะไรอะครับคนขวดปวดเข่าไหมครับอ๋ออาจารย์รโอคนเคยเป่าขวดคุณผู้ชมก็คือคนเคยปวดเข่าครับเออชอบซื้อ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 ยีตาร์ก็แล้วก็เข้ามาแสดงในสิ่งที่เขาทําไม่ได้นะอย่างกรณีนี้กระโดดได้แล้วนะครับขณะที่เขาเดินทีก่อนหน้านั้นไม่ได้เลยครับลองฟังเสียงนะครับ ที่สุดแล้วบวมเดินไม่ได้ต้องอุ้มใส่รถไปหาหมอคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วก็รักษาด้วยการเจาะแล้วดูดเอาน้ำออกซึ่งทรมานมากก็ไปพบผลงานวิจัยของแอปโกอาการปวดน้อยลงมากประหลาดใจเลยอะประหลาดใจว่าเอ๊ะทำไมอาการมันดีจังอ,อาการทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะวิ่งได้เลยคะ่ะกระโดดจ้ำก็ได้คะ่ะ จะกระโดดให้ดูเดี๋ยวนี้ก็ได้ผมไม่ม oh, ีอะไรมีอาการบวมบวมแล้วยังไงต่อครับคุณหมออีกรายหนึ mm ่งนะครับจะเห็นอีกรายหนึ่งก็คือกรณีที่เขาเดินไม่ค่อยไหวแล้วก็เป็นลองช้ำสักพักหนึ่งเขาเต้นหัวลหกบให้ดูได้หัวลกุได้เลยลองดูนะครับ อันนี้เป็นของคุณสมจิตคนดางขวาเนี่ยครับเริ่มทีงอเข่าไม่ค่อยได้ขอเ่ไปสองครั้งแล้วหลังจากนั้นเอ๊ะมันไม่ดีขึ้นเลยเไปฝังเขมากือบสิบครั้งครับพอการถอดการใส่ก็ไม่ดีก็เลยได้ข่าวว่ามีหมอไทยแบบดีที่จะทานและทำให้เราดีขึ้นคือเราไม่ได้เชื่อง่ายๆแล้วใครมาบอกก็จะเชื่อทุกเรื่องไม่ใช่นะคะต้องพิสูจน์ค่ะแล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับ ต้องทดลองด้วยพีเวลาเป็นจริงมันต้องทรมานเนาะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเราเห็นไม่ได้เราใหญ่ปวนกันเยอะแล้วเราเองก็บอกว่าเราคงไม่เจอหรอกปัญหานี่คุณภาพชีวิตเสียไปหมดนะคุณดีฉคุณหมอผมเล่นเวทแล้วผมก็มีบางท่าที่สควอตอย่างเงี้ยผมก็เริ่มจะเป็นห่วงเลยนะว่าอายุมากมัลงเยงเปลี่ยนท่าบ้างก็จะดีครับเปลี่ยนท่าบ้างก็จะดีเหนึ่งคือเปลี่ยนท่าครับอย่างเช่นการเดินเหินคนเราจจะเปลี่ยนท่ายังไงคุณหมอก็ เปลี่ยนท่ายังไงถ้าเดินทุกคนคงจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนเนี่ยนะครับก็เดินให้มันน้อยหน่อยแล้วกันถ้าหากเริ่มมีความรู้สึกอย่างนั้นพักบ่อยขึ้นขึ้นลงบันไดเหรอครับขึ้นลงบันไดเหรอขึ้นลงบันไดก็ปัจจุบันเนี่ยคนขึ้นลงบันไดเขาสาวขึ้นสาวลงนะฮะแต่ว่าใช้แต่สักพักหนึ่งถ้าหากว่าเรามีการแก้ไขแล้วตรงนี้ก็ปลอดภัยใช้ผลชัดเจนนะครับนี้ครับแล้วภูมิสมดุลทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นยังไงคะครับ โอเคนะครับ uh, เรามาดูกันว่ามเมื่อกี้ปุ่ปมสมดุลก็คือว่าเราจะสร้างเม็ดเลือดขาวของเราให้มันไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่หลังสารที่ทําลายกระดูกมากเกินไปะนะครับแล้วเราก็ป้องกันอาการอักเสบนะครับเรามาดูนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจากงานวิจัยนี่คือ,อแคปซูลแป้งนะครับสารสามตัวซึ่งหลังเยอะเกินไปก็คือสารสามตัวนี้นะครับ แคปซูลของเราเนี่ยคือกินเข้าไปแล้วแสดงโดยสีเข้มนะครับสิบห้าวันมันจะลดลงมานะครับแล้วก็ลดลงมาเหลือเจ็ดเปอร์เซนต์อีกตัวหนึ่งเหลือเหลือสามสิบห้าเปอร์เซนต์นะอีกลงมาเหลือห้าสิบเปอร์เซนต์นะครับทั้งหมดเนี่ยคืออาการข้อเข่าเสื่อมเมื่อต้นเหตุของข้อเข่าเสื่อมมันลดลงไปเราก็ก็ปกตินะครับนี่คือภูมิสมดุลที่เราสร้างขึ้นมาเดิมปีมันมากเกินไปนะครับต่อมาครับเราก็จะพบว่า สิ่งที่เราให้เข้าไปเนี่ยจากมังคุกดกระดาถูเรื่องควบมปดใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยมีการสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมามที่ระหว่างชั้นสองข้อ,อทุกข้อเนี่ยจะมีกระดูกสองชิ้นมันขัดกันอยู่ถ้าเราสร้างมันขึ้นมาได้เราก็ไม่มีปัญหาเขาไม่ปว,ปวดแล้วเขาไม่ปวดแล้วแล้วเราก็จะพบนะครับคนที่ใช้เนี่ยเดิมทีต้องไปผ่าเขา่าสี่สั้ห้าปีก็ไม่เห็นมีไปผ่าเข่าเลยนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้นานไหมคะกว่าที่เราจะรู้สึกดีขึ้นมาเราไม่เจ็บไม่ปวดภายในประมาณภายใน สิบห้าวันจากการทดสอบของเราเนี่ยสิบห้าวันต้องเริ่มรู้สึกนะครับอยากให้แม่รลออยไม่ต้องแม่เลยเอาเราแหละปัจจุบันนี้เราบอกว่าเราบอกง่ายๆครับถ้าถ้าต้องการหยุดเป่าขวดค่ะคือเป่าขวดที่เฉยนะครับือหยุดปวดเข่าใช้ชุดเล็กใช้ชุดเล็กก่อนถ้าต้องการหยุดเป่าขวดอย่างทรมานใช้ชุดใหญ่สัมผัสได้ประสิทธิภาพได้เริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นไปขอบคุณคุณหมอมากนะครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับ we